มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เป็นมหาวิทยาลัยที่มีพื้นที่สีเขียวร่มรื่น นักศึกษาสามารถใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เล่นกีฬา ออกกำลังกายได้ในวันหยุด หรือช่วงเวลาพักระหว่างวัน โดยมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตและ Wi-Fi ครอบคลุมทุกพื้นที่ ทำให้การเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะจะทำให้นักศึกษาสามารถเข้าถึงสารสนเทศที่สำคัญ ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยได้ง่ายขึ้น เช่น การสืบค้นข้อมูลงานวิจัย การเข้าใช้ระบบ e-learning การจองเวลาการเข้าใช้บริการต่างๆ เป็นต้น นอกจากนี้ ด้วยระบบรวมบริการประสานภารกิจ ทำให้การใช้งบประมาณจัดซื้อครุภัณฑ์เพื่อการศึกษา เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีการใช้งานอย่างคุ้มค่า ทำให้สามารถจัดซื้อเครื่องมือที่ทันสมัยและหลากหลาย และนักศึกษาทุกหลักสูตร สามารถเข้าใช้บริการอุปกรณ์ เครื่องมือได้ทุกห้องปฏิบัติการ มีหน่วยงานกลางดูแล และบำรุงรักษาให้พร้อมใช้ตลอดเวลา เพราะมีการใช้ในการเรียนการสอน การวิจัย ทุกภาคการศึกษาจากหลากหลายหลักสูตร ยกตัวอย่างเช่น สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ ที่จัดให้มีโรงประลอง หรืออาคารเครื่องมือสำหรับให้นักศึกษาที่ผ่านการอบรมใช้งาน เข้ามาใช้ในการทำโครงงานที่ต้องมีการใช้เครื่องมือเครื่องจักร โดยสามารถเข้าใช้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภายใต้การดูแลเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ประจำอาคาร นอกเหนือจากห้องปฏิบัติการอื่น ๆ ที่เปิดให้เข้าใช้ได้ในเวลาปกติ เพื่อให้นักศึกษามีพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ ทดลอง ทดสอบแนวคิดได้โดยไม่จำกัดเวลา นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ Learning Space สำหรับให้นักศึกษาทบทวนบทเรียน หรือเรียนรู้แบบกลุ่มได้อย่างอิสระ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษา Learning Space ใจกลางมหาวิทยาลัย ที่นอกจากจะให้บริการห้องสมุด และทรัพยากรสารสนเทศแล้ว ยังเปิดให้ใช้บริการห้องค้นคว้าเดี่ยว ห้องค้นคว้ากลุ่ม และห้องทบทวนกลุ่มสำหรับใช้ในการประชุม ทำการบ้าน หรืออ่านหนังสือสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัว โดยผู้ใช้บริการสามารถจองและเช็คสถานะห้องค้นคว้า ได้ผ่านทางเว็บไซต์ของศูนย์บรรณสารแบบเรียลไทม์เพื่อความสะดวกรวดเร็ว สอง U-Space Co-working Space ที่เปิดพื้นที่ให้ทุกท่านได้ทำงานร่วมกันอย่างมีอิสระ พร้อมด้วยบรรยากาศที่ช่วยกระตุ้น และพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบต่างๆ เป็นพื้นที่ที่รองรับการทำงานของทุกท่านได้ในหลากหลายโอกาส ไม่ว่าจะเป็นการจัดอีเวนต์สัมมนา การจัดประชุมขององค์กร หรือแม้กระทั่งเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นของนักศึกษาในการทำงานกลุ่ม เนื่องจากมีการแบ่งพื้นที่สำหรับให้บริการครอบคลุมทุกรูปแบบ อาทิ Public Zone Meeting Room และ Private Consultant สาม ซีด้า หน่วยงานที่ช่วยส่งเสริม และพัฒนาความเป็นผู้ประกอบการสำหรับนักศึกษา มีการจัดตั้ง Innovation Playground หรือ Co-Innovating Space เพื่อเป็นพื้นที่ให้นักศึกษาและบุคลากรทุกท่านสำหรับการสร้างแรงบันดาลใจ และพบปะผู้คนในการทำงานเป็นทีม เพื่อพัฒนาแนวคิดสร้างสรรค์เชิงนวัตกรรม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยพื้นที่เปิดให้บริการมีดังนี้ หนึ่ง Co-working Space พื้นที่ให้บริการสำหรับการทำงานเป็นทีม สอง Meeting Room พื้นที่ให้บริการสำหรับการประชุม สาม Maker Lab พื้นที่ให้บริการเครื่องมือและฝึกอบรม เพื่อช่วยต่อยอดชิ้นงานจากไอเดีย สู่การพัฒนาออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบ หรือ Prototype สี่ Fab Lab พื้นที่ให้บริการเครื่องมือสำหรับการประดิษฐ์ชิ้นงานต่างๆ ในเรื่องของภาษาต่างประเทศที่นับวันยิ่งทวีความสำคัญต่อการศึกษาและเรียนรู้ของนักศึกษา โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ มทส ได้จัดให้มีหน่วยการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศด้วยตนเอง หรือ เอฟ แอล อาร์ ยู ทั้งในระบบห้องเรียน และระบบเรียนรู้ตามอัธยาศัย ให้นักศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง ภายใต้คำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจะมีทักษะด้านภาษาตามเกณฑ์ขั้นต่ำที่มหาวิทยาลัยกำหนด ปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก มทส จึงต้องทำให้ทุกพื้นที่ของมหาวิทยาลัย ง่ายต่อการเข้าถึงทุกข่าวสารและการเรียนรู้ เพื่อให้การศึกษาเกิดได้อย่างไม่รู้จบ เพราะที่มทส การเรียนรู้ไม่ได้ถูกจำกัดไว้ในแค่ห้องเรียน